สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องเวลานะคะเราจะเขียนวันเดือนปีของวันผลิตและวันหมดอายุจากฉลากสินค้ากันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 46 ข้อ 2 เขียนวันเดือนปีของวันผลิตและวันหมดอายุจากฉลากสินค้า ข้อ 1 นะคะมีภาพมาให้แล้วก็มีวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะแล้วถามว่าวันผลิตคือวันผลิตเขาบอกว่า 13/02/62 13 ก็คือ วันที่ 13 02 ก็คือเดือนอะไรคะ 1 เดือนมกราคม 2 กุมภาพันธ์ 02 ก็คือ เดือนกุมภาพันธ์ ต่อไป 62 ล่ะคะ 62 ก็คือ ปีนะคะพ.ศ. 2562 ดังนั้นวันผลิตก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 ต่อไปดูนะคะวันหมดอายุ 15/02/62 15 ก็คือ วันที่ 15 02 ก็เหมือนกับวันผลิตนะคะก็คือเดือนเดียวกันค่ะก็คือเดือนอะไรคะ กุมภาพันธ์ ปี 62 เหมือนกันค่ะก็คือพ.ศ. 2562 ดังนั้นวันหมดอายุก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อ 2 เลยค่ะนะคะมีภาพมาให้แล้วก็มีบอกวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะวันผลิต 05 09 18 05 ก็คือ วันที่ 5 ต่อไป 09 คือเดือนอะไรคะ 1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม 8 สิงหาคม 9 กันยายน เพราะฉะนั้นเดือน 9 ก็คือ กันยายน ต่อไปแล้ว 18 ล่ะคะ 18 ก็คือคศ 2018 วันผลิตคือวันที่ 5 กันยายน คศ 2018 ต่อไปนะคะ วันหมดอายุ 05 09 19 19 นะคะ 05 ก็คือ วันที่ 5 ต่อไป 09 คือเดือนอะไรคะ ก็เหมือนกับวันผลิตเลย เดือนเดียวกัน 09 เหมือนกันก็คือเดือน กันยายน ต่อไปปี 19 ก็คือปีอะไรคะ คศ 2019 วันหมดอายุก็คือวันที่ 5 กันยายน คศ 2019 มาดูข้อ 3 นะคะ มีวันผลิตคือ 28.11.61 วันหมดอายุ 30.03.62 วันผลิต 28 ก็คือ วันที่ 28 เดือน 11 คือเดือนอะไรคะ 1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม 8 สิงหาคม 9 กันยายน 10 ตุลาคม 11 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเดือน 11 ก็คือเดือน พฤศจิกายน ต่อไปปี 61 ก็คืออะไรคะ พ.ศ. 2561 ต่อไปวันหมดอายุบอก 30 ก็คือ วันที่ 30 เดือน 03 คือเดือนอะไรคะ 1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม เดือนที่ 3 ก็คือ มีนาคม ต่อไป 62 ก็คือปีอะไรคะ พ.ศ. 2562 วันหมดอายุก็คือวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2562 ต่อไปข้อ 4 นะคะ มีวันผลิต 301219 วันหมดอายุนะคะ 300720 วันผลิตวันที่ 30 นะคะ ก็คือวันที่ 30 เดือน 12 คือเดือนอะไรคะ เดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือน ธันวาคม ต่อไปนะคะ 19 ก็คืออะไรคะ ปีอะไร คศ 2019 วันผลิตคือวันที่ 30 ธันวาคม คศ 2019 ต่อไปวันหมดอายุบอกวันที่ 30 ค่ะ ก็คือวันที่ 30 ต่อไปเดือน 07 ค่ะ ก็คือ 1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม เดือน 7 ก็คือเดือน กรกฎาคม แล้วปี 20 ล่ะคะก็คือคศ 2020 วันหมดอายุก็คือวันที่ 30 กรกฎาคม คศ 2020 ข้อ 3 เติมคำตอบ ข้อ 1 ใบบัวซื้อขนมวันที่ 28 กันยายน 2562 อีก 2 วันจะหมดอายุ ดังนั้นขนมจะหมดอายุวันที่เท่าไร เดือนอะไรแล้วก็พศอะไรนะคะ ซื้อวันที่ 28 อีก 2 วัน 28 แล้วก็ 29 30 ดังนั้นขนมจะหมดอายุวันที่ 30 เดือนก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเดือนอะไรคะ กันยายน พศก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือพศ 2562 ดังนั้นขนมจะหมดอายุวันที่ 30 เดือนกันยายน พศ 2562 มาดูข้อ 2 นะคะ ยาชนิดหนึ่งผลิตวันที่ 30 พฤษภาคม 2562 อีก 1 ปีจะหมดอายุ ดังนั้นยาชนิดนี้จะหมดอายุวันที่อะไร เดือนอะไร แล้วก็พศอะไรนะคะ วันกับเดือนก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ อีก 1 ปีก็เพิ่มปีพศขึ้นไปอีก 1 ปี ดังนั้นนะคะ ยาชนิดนี้จะหมดอายุวันที่ 30 เดือนก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คือเดือนอะไรคะ ตามในโจทย์ เดือนพฤษภาคม พศนะคะ เพิ่มไปอีก 1 ปีจาก 2562 เพิ่มไปอีก 1 ปีก็เป็น พศ 2563 ดังนั้นนะคะ ยาชนิดนี้จะหมดอายุวันที่ 30 เดือนพฤษภาคม พศ 2563 มาดูข้อ 3 นะคะ คุณแม่ซื้อเค้กมาวันที่ 5 มิถุนายน 2562 วันหมดอายุ 080662 นะคะ ถามว่าดังนั้นอีกกี่วันคะ จะถึงวันหมดอายุ ซื้อมาวันที่ 5 มิถุนายน 2562 วันหมดอายุคือวันที่ 8 เดือน 6 คือเดือนอะไรคะ 1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน เดือนที่ 6 ก็คือเดือนมิถุนายน ก็เดือนเดียวกับที่ซื้อมาเลยค่ะ แล้ว 62 ก็คือปี 2562 ปีเดียวกับที่ซื้อมาเลย ดังนั้นก็นับเฉพาะวันที่เลยค่ะ จาก 5 ไปถึง 8 5 แล้ว 6 7 8 อีกกี่วันคะ อีก 3 วันนะคะ ข้อ 3 ก็จะตอบว่า ดังนั้นอีก 3 วันจะถึงวันหมดอายุ เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของเวลาในการเขียนวันเดือนปีของวันผลิตและวันหมดอายุจากฉลากสินค้า ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ